Morning morning เพื่อนๆ ไปไปสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อนะคะ ไปโยกโยกจวดจวดรีดหุ่นรีดไขมัน ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกอึดอัดนี่มัน มีแต่กินไม่ได้ เปิดเพลงคอนเสิร์ต เอาโยกไปก็โยกไปค่ะรีดออกรีดออก ตบพุง ตบพุงตบพุงรีดออกรีดออก เปิดคอนเสิร์ตแล้วของ ไรอันไรอันเขากำลัง นักร้องไม้ทองคำคอนเสิร์ตที่ไหนนี่ ไปไปไปดูคอนเสิร์ต โยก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  หน้าเวทีโยกโยกค่ะรีดไขมัน เนี่ยรีดตรงเนี้ยเอว ส่วนมากเวลาเราทานแล้วเรามันจะไม่มีไขมันในช่องท้องวันนี้จะทำ คุณหมอถึงบอกให้ทานปลาเราอายุเยอะเราต้อง แต่งงานเถิดน้อง หรือน้องต้องการคนโสด โยกไปโยกไปค่ะ โยกจนเหงื่อออกเหงื่อออก รีด เอาเชือกมาวัดซิเอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าไหม โยกไปจนเหงื่อออกนะคะ อันนี้จะเอานับหนึ่งถึงเอาท่าตีกอล์ฟ บิดให้ไขมันหลุดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จะเอาเอวออกเอาเอวออก โมโหตัวนี้เอาเชือกมาวัดสิ เอาเชือกมาวัดสิเอวยี่สิบหกอกสามบิดเข้าไป เอี้ยวตัวไปเลย ไม่ใช่สามสิบนะหกสิบ หกสิบยังแจ๋วแจ๋วเสียจน ต้องอย่าลืมหันมาดูแลสุขภาพนะคะ อากาศก็มี บางทีมีแดดวันเดียวปีนี้แปลกประหลาด แปลกประหลาดฝนตกฝนตกฝนตก ต่อสู้กับสุขภาพต่อสู้กับสภาพอากาศ ฟังเพลงกำลังดูคอนเสิร์ตออกกำลังกายไปด้วย ฟังเพลงคอนเสิร์ต รีดเลยค่ะรีดหุ่น โยกไปโยกไป ฟังเพลงแล้วก็โยกออกกำลังกายไปด้วย เอารีดอีกก่อนพุง ยกขึ้นเลยรีดออกไปรีดออกไป เนี่ยมันมา เมื่อก่อนพี่พี่ เราถ้าเราอายุเยอะมันอ้วนเร็วนะคะมันจะลงมาช่วงท้องนี่ ยกขึ้นเก่งเอาไว้เก่งเอาไว้นับหนึ่งถึงสิบ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน เพลงหายไปไหน เพลงเปิดเพลงดูคอนเสิร์ตออกกำลังกายไปด้วยก่อน โอเค ไรไรอันเหรอ ไรอัน ใช่เขาเพลงใหม่หมดนี่นะคะ เสียงโชค เพลง หาเพลงมันๆออกกำลัง โยกไป โยกไปโยกไป หน้าท้อง ตีไขมันออก ตีไขมันออกมา เพลง เอามีแต่เพลง ใช่ครับก่อนค่ะ เออเออเออ ถ้าใครปวดขาก็ยกขึ้นนะคะออกกำลังกายกับ Vivi เดี๋ยวจะพาเต้นโยกโยก รีดไขมันอันนี้หน้าท้องออกก่อน เจ้าของ ฟังเพลงเพราะๆก่อน เพลงซึ้งๆไหมนักร้องนำโชค เขากำลังมาแรงใช่ไหมคนนี้ หาเพลงมันๆก่อนรอแป๊บหนึ่งอ๋อ เอา เดี๋ยว โอ้ยคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย เดี๋ยวหาเพลงมันๆให้ หนึ่งเป็นครั้ง ก็มีแต่เพลงอ่ะ แต่ใส่ฮันเซินโยกโยกโยกไป เพลงเปิดเพลงเก่าๆเจ็บตรงไหนพูด ยี่สิบครั้งตีกอล์ฟไปเลยอีก อันนี้คือได้เอวนะคะใครอยากเอวขอดยกมือขึ้น ดูท้อง ท้องทานเยอะ ทำแต่กับข้าว เมื่อก่อนสมัยก่อนมีน้ำหนักสี่สิบสามกิโลตอนนี้ขึ้นมา เพราะว่าอายุเราเยอะน้ำหนักขึ้นนั่นนี่ หกสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจน ยก sit and up อันนี้ได้แขนนะคะแขนไม่อยากแขนเหี่ยว ไม่อยากให้แขน นั่ง sit up sit up อันนี้ได้ทั้งแขนได้ทั้งขานะคะ อยาก อยากเป็นสาวนาฮาน การที่เราเต้นใส่เพลงเราก็ได้ออกกำลังกายใช่ไหม โยกไปโยกไปโยกซ้ายโยกขวา สลัดออกไปสลัดออกไปสลัดไขมันออกไปสลัดไขมันออกไป เอาไขมันออกนะ ไขมัน อย่าลืม ออกกำลังกายดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆอยาก แขนเรียวขาเรียวก็ยกยกบ่อยๆยกบ่อยๆเอาไปทำตามนะคะอยาก อยากพุงอยากหน้าท้องแบนราบก็ตีตี เอาไปทำตาม Vivi นะคะ อยากหุ่นดีหุ่นสวยทำตามเลยไปเลย let's go.